จะมาไล่ทำไม
อย่าครับอย่าครับอย่าอย่าอย่า
ไล่อะไร
อย่าอย่าอย่านะครับ
ฮะ
อย่านะครับอย่าเข้ามาครับ
ทำไมเราเข้าไม่ได้ผมทำอะไร นะคุณมาถ่ายผมทำไม
แล้วคุณมาทำอะไรครับ
ผมไม่ได้ทำอะไรคุณเลยคุณผมทำอะไรคุณเนี่ย
คุณก็ออกไปเลยครับออกไปเลยครับออกไปเลยครับ
แล้วถ่ายทำไมอ่ะใครอนุญาตให้ถ่ายเนี่ย
ใคร
อะไรครับคุณอย่ามายุ่งกับผม
มีสิทธิ์อะไรมีสิทธิ์มาถ่ายอะไรผม
อะไรคุณแล้วคุณไม่ยุ่งอะไรกับผมอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
คุณไม่ยุ่งอะไรกับผมอ่ะ
คุณอย่าหาไลฟ์ไปทั่วอย่า
เอาแล้วมันเกี่ยวอะไรคุณน่ะ
แล้วคุณมาถ่ายผมทำไมผมทำอะไรคุณ
ผมขับรถส่วนตัวผมไงคุณมาสองคนน่ะคุณมาสองคนมาทำอะไร
ผมทำอะไร ผม ได้ทำอะไรคุณยัง
คุณมาทำอะไรสองคน
อะไรของคุณ
คุณมาทำอะไร
ผมตำรวจนี่เขา
แล้วเขามาทำอะไรครับ
อ้าวผมไม่รู้
ไม่รู้ว่าคุณมาจับตัวผมอ่ะ นี่ครับ
รีบลบเลย
ผมไม่ลบครับคุณทำอะไร
ล็อกเดี๋ยวล็อกล้อแม่
เอาเลยครับเอาล็อกเลยครับไม่เป็นไร นี่ครับเจ้าหน้าที่ครับ เป็นไงครับ
คุณทำอะไรผมทำอะไรคุณ ฮะคุณมาไล่ผมทำไม
แล้วคุณไปยืนคุณก็ออกไปดิคุณก็ไปสิคุณไม่ผิดคุณก็ไป
อ้าวแล้วคุณมาถ่ายผมทำไมอ่ะ
คุณไม่รู้ครับผมบันกันกับบันกันตัวไว้
ฮะ
นี่เจ้าหน้าที่ครับอะไรสดครับ พี่น้องประชาชนดูนะครับ นี่ครับไลฟ์สดแล้วครับ เขาตามมาหาผมเองนะครับ ผมไม่รู้เรื่องเลยครับนี่
ผมขับเข้ามาดูวินเนี่ยแล้วอยู่ๆคุณมาไล่ผมทำไม
ผมต้องกันตัวไว้ก่อนดิ
ผมทำอะไรคุณล่ะ
ผมไม่รู้อะครับผมก็ป้องกันตัวไว้ก่อน
จะยุ่งมัน
นี่ครับ สวัสดีสมาชิกนะครับนี่นะครับเจ้าหน้าที่นะครับ ผมไม่รู้เขามาทำอะไรนะครับนี่มากันเยอะแยะเลยครับนะครับ
ใครนี่ผมตำรวจคนเดียวนี่
นี่ครับ โน่นครับฝั่งโน้นเลยครับนี่
อันนั้นเขาพวกวิน
แล้วไม่เกี่ยวอะไรเลยครับผมไม่ได้ยุ่งกับวินนะครับ
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับผมอ่ะ
คุณก็ไปสิคุณไม่เกี่ยวคุณก็ไป
แล้วคุณไล่ผมทำไม
ทำไมล่ะครับผมก็กันตัว
ป้องกันตัวผมทำอะไรคุณ
ผมก็ป้องกันตัวเนี่ยผมไม่ปลอดภัยคนมันเยอะ ผมจับคุณมาเนี่ยครับดูนะครับ ผมไม่ปลอดภัยอะครับผมบอกเลย พี่น้องดูนะครับนี่นะครับ ผมไม่ปลอดภัยนะครับ แคปหน้าไว้ด้วยนะครับแคปหน้าไว้ด้วยนะครับ ผมไม่ปลอดภัยครับอยู่ดีก็ได้ขี่รถมากันนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะครับ
แล้วผมทำอะไรผิดผมไม่เรียกรับเงินอะไรจากคุณหรือเปล่า
ผมไม่ได้บอกคุณให้คุณเลือกรับผมไม่ได้บอกอะไรคุณเลย
ผมขับรถมาอยู่ดีๆคุณมาไล่ผมทำไม
ผมถามว่าคุณมาทำอะไรเห็นมากันมา
อ้าวผมเป็นตำรวจ รถจอดอยู่อย่างนี้ผมก็ดูสอดส่องดูมีอะไร
ก็ดูไปสิครับใครว่าอะไรผมไม่ได้ว่าอะไรดิ
แล้วคุณมาไล่ผมทำไม
ผมไลฟ์ไม่ได้แล้วคุณไม่ปฏิบัติหน้าที่ไหมล่ะ คุณปฏิบัติหน้าที่อยู่ป่ะตอนเนี้ยคุณใส่ชุดอยู่นะ
แล้วไง
แล้วเป็นไงเป็นไรไม่ได้หรอครับมันผิดกฎหมายข้อไหน
แล้วคุณ มีสิทธิ์สามารถไล่ใครก็ได้เหรอนึกอยากจะไล่ใครก็ได้
อะไรคุณมาฟ้องครับผมผิดผมฟ้องโอเคไหม
โดนต้องไม่รู้กี่คนแล้ว
ใครโดนนะครับใครพูดดีๆใครโดน
ทำไมอ่ะ
ทำไมท่านใครพูดใครโดน
อย่า
อย่านะครับท่าน
เอากล้องมาหา
นะครับนะ การปฏิบัติหน้าที่อยู่การปฏิบัติไปเลยครับ
อย่าเอากล้องมาหาแขกเลย
นะครับ นะครับพูดเพราะๆพูดเพราะๆกับประชาชนหน่อยครับนะครับพูดเพราะๆหน่อย
อยู่ดีๆมึงมาไล่กูมึงบอกว่าให้กูพูดดีๆ
อะไรล่ะครับเดี๋ยวไปชี้แจงกันเลยนะครับนี่เจ้าหน้าที่นะครับนี่นะครับ นี่คือคำพูดของเจ้าหน้าที่นะครับฟังนะครับนี่เป็นพี่น้องประชาชนนะครับคำพูดของเขานะครับนี่นะครับ
คนเราก็มีอารมณ์ทุกคนน่ะอยู่ดีๆมึงมาไล่กูอ่ะ
คุณมีอารมณ์อะไรคุณปฏิบัติหน้าที่ป่ะคุณเป็นเจ้าหน้าที่อ่ะ
แล้วผมทำอะไรคุณผมถามผมทำอะไร
แล้วผมไม่ทำอะไรคุณป่ะล่ะ
แล้วคุณไล่ทำไมอ่ะ
ผมก็หมดกันตัวผมเลย
คุณละเมิดสิทธิ์ผมถามคุณละเมิด
คุณก็ฟ้องสิครับก็ผมละเมิดสิทธิ์คุณอ่ะ คุณก็ฟ้อง
งานผมมีทำเยอะแยะไม่ใช่ไปหิว
คุณก็ค้านไปสิครับว่าผมไม่ยุ่งอะไรคุณอ่ะ ผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไรคุณเลย เนี่ยครับพี่น้องประชาชนดูนะครับนี่เจ้าที่นะครับสน.บางเขนนะครับจราจรสน.บางเขนนะครับ ผมไม่ได้ไปยุ่งอะไรเขาเลยนะครับ ผมมาไลฟ์สดนะครับจุดตรวจนะครับ ผมมาไลฟ์สดจุดตรวจนะครับ นี่ครับ จราจรสน.บางเขนนี่ครับขี่มาครับ ผมทำอะไรผิดนะครับ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยผมอยู่ดีๆมารถผมอ่ะแล้วพากันมาเลยไม่รู้ใครอะครับ
แล้วแต่ อย่างนู้นอย่างนี้อย่างนู้นอย่างนี้ผมขับผ่านมาผมก็
อ้าวคุณต้องมองผมก็ถามว่าคุณมองอะไรแค่นั้นแหละครับ
ถามว่ามีอะไรถามอย่างนี้ทำไม
แล้วผมถามไม่ได้หรอครับ
อ้าวคุณถามเหมือนหาเรื่องเลย
ก็ผมก็มองใกล้ตัว ใครหาเรื่องคุณ
อ้าวคุณถามว่ามีอะไร
คุณเนี่ย คุณเป็นเจ้าหน้าที่คุณอย่าไปต่อล้อต่อเถียงครับคุณไปดีกว่าครับไป
เอาอย่างนั้นเหรอ
คุณไปเลยครับ
ผมต้องกลัวคุณเหรอ
อ้าว
ผมไม่ได้ทำอะไรผิดผมจะกลัวอะไรคุณ
ผมไม่ได้บอกคุณตัว แล้วผมต้องกลัวเจ้าหน้าที่ด้วยครับผมก็ไม่ได้ทำอะไรผิด
เหรอแล้วไล่อย่างนี้ผิดไหมคุณละเมิดผม
ไม่ผิด ไม่ผิดครับ ผมไร้ คุกที่ครับไม่มีผิดครับคุณเป็นเจ้าที่ครับคุณเป็นเจ้าที่รัฐ
เหรอ
นะครับคุณเป็นเจ้าที่รัฐ
งั้นคุณจะต่อยผมก็ได้เลยงั้นน่ะ
อ้าวผมจะไปต่อยคุณเรื่องอะไรล่ะ
อ้าว เจ้าหน้าที่รัฐไง
มันไม่เกี่ยวหรอกครับเจ้าหน้าที่รัฐนะครับ
คุณพูดหาเรื่องผมขับรถมาดีๆคุณถามว่ามีอะไร
คุณปฏิบัติหน้าที่อยู่บริเวณนี้ เอ้าผมถามคุณมากันสองคนน่ะผมถามคุณมีอะไร
ในที่นี้ไหนสองคน
ก็เมื่อกี้เนี่ยครับ
ไหนมานับ
ไลฟ์อยู่ได้ไลฟ์อยู่มันมีไลฟ์ท่านอย่าท่านไปดีกว่าครับ
ไหน
ท่านไปเลยครับท่านออกไปเลยครับ
ระวังนะระวัง
นี่ครับ
จะโดนคุณต้องดู
นะครับ6021ครับเทียบนะครับแล้วเราร้องเรียนไปนะครับ6021นะครับ
รออยู่
นะครับนี่ครับดูนะครับนี่ อย่าลืมไปดูไลฟ์ด้วยนะท่าน นี่ครับ นี่ครับแล้วผมขออนุญาตถือไลฟ์ไปด้วยนะครับผมระวังตัวครับไม่รู้ใครเป็น